ว้าวเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูการแสดงของสัตว์ของเล่นกันนะคะนี่ ตัวแรกเป็นเจ้า dog เจ้ามาเวอมาแชลนี่ ว้าว เกี่ยวขาข้าแล้ว ไม่นะโอ้โห หลุดไปแล้วทุกคน ว้าว ตัวถัดไปเป็นเจ้า crocodile ว้าว crocodile มาแล้ว นี่ ตัวถัดไปเป็นเจ้า dog ว้าว dog ฮ่องฮ่องฮ่องนี่เรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ เจ้าอีกัวน่า นี่อีกัวน่ามาแล้วทุกคน โอ้โห เจ้าอีกัวน่าสีเขียวมาแล้วนี่โอ้มาเชลก็มา ว้าว มาเชล มาเชลของเราไหนหันหน้ามาดูหน่อย Hello นี่ทุกคน อ้าว ไปไหนแล้ว ว้าว เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปดีกว่า Moose cow โอ้โห ว้าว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 โอ้โอเค ลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย